อัปเดตสถานการณ์พายุหมุนเขตร้อนเช้าตรู่วันนี้ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกแปด พายุโซนร้อนกำลังแรงคาจิกิ บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน ห่างจากเมืองดองฮอยประเทศเวียดนามประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร กำลังเคลื่อนตัวทางตะวันตกด้วยความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้มีแนวโน้มจะมีกำลังแรงขึ้นได้อีก เมื่อเคลื่อนเข้าสู่อ่าวตังเกีย และจะอ่อนกำลังลงตามลำดับ หลังจากเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนบน ช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก สิงหาคม หกแปด นี้ อิทธิพลของพายุคาดว่าจะทำให้ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หกแปด ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ กับมีลมแรงบริเวณภาคอีสานตอนบน ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่ม สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังค่อนข้างแรง ยังต้องติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดในระยะนี้ สถานการณ์ยังมีการเปลี่ยนแปลง